กฎแห่งความสำเร็จทางวัตถุ กฎแห่งจิตใต้สำนึก จิต และอภิจิต เพื่อความสำเร็จทางโลกวัตถุ ความสำเร็จเกิดได้ด้วยการเคารพเชื่อฟังกฎอันศักดิ์สิทธิ์และกฎทางวัตถุ ความสำเร็จทั้งทางวัตถุและจิตวิญญาณนั้นอาจบรรลุได้ โดยความสำเร็จทางวัตถุจะประกอบด้วยการได้ครอบครองสิ่งซึ่งจำเป็นในชีวิต ความทะเยอทะยานในการเสาะแสวงหาเงินทอง ควรรวมความปรารถนาที่จะช่วยผู้อื่นเข้าไว้ด้วย พึงหาเงินให้ได้มากเท่าที่สามารถทำได้ ด้วยการปรับปรุงพัฒนาชุมชน ประเทศ หรือแม้แต่โลกที่ท่านอยู่ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่จงอย่าหาประโยชน์ทางการเงินโดยการใดๆ ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อผลประโยชน์ของชุมชน ประเทศ หรือโลกเป็นอันขาด อนึ่ง มีกฎแห่งจิตใต้สำนึก จิต และอภิจิต เพื่อความสำเร็จทางวัตถุ และเพื่อการเอาชนะเจตคติที่มีต่อความล้มเหลวซึ่งมีอยู่ในใจคน กฎแห่งจิตใต้สำนึกเพื่อความสำเร็จคือ การกล่าวคำปฏิญาณซ้ำๆ อย่างจริงจังและตั้งใจทันทีก่อนนอนและหลังจากตื่นนอน พึงอย่าได้เคลือบแคลงสงสัย หากท่านต้องการบรรลุเป้าหมายที่ถูกต้องดีงาม จงโยนความคิดเรื่องล้มเหลวทิ้งไป เพราะท่านคือบุตรของพระเจ้า จงเชื่อเถิดว่าท่านสามารถเข้าถึงในทุกสิ่งที่เป็นของพระองค์ได้ อวิชชาที่บดบังและความไม่เชื่อในกฎนี้ทำให้มนุษย์สูญเสียมรดกแห่งความเป็นอมตะของตนในการใช้แหล่งทรัพยากรอันศักดิ์สิทธิ์ ท่านควรทำลายเมล็ดพันธุ์จิตใต้สำนึกแห่งความคิดผิดๆ ด้วยการกล่าวคำปฏิญาณที่เปี่ยมด้วยความเชื่อมั่นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนี้ซ้ำๆ กฎแห่งจิตสำนึกเพื่อความสำเร็จคือการวางแผนและลงมือกระทำอย่างฉลาด สำนึกไว้ตลอดเวลาว่าพระเจ้าทรงกำลังช่วยเหลือท่านในการวางแผนและในการทำงานหนักมิรู้หยุดหย่อนของท่าน กฎของความสำเร็จด้วยอภิจิตหรือจิตที่เหนือกว่าคือ การดำเนินการโดยผ่านทางการสวดมนต์และทำความเข้าใจถึงศักยภาพอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า จงมุ่งมั่นด้วยสติ อย่าได้หยุดยั้ง ทว่าอย่าพึ่งพาเพียงความสามารถตามธรรมชาติของท่านเสียทั้งหมด แต่จงสวดอ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากพระองค์ในทุกสิ่งที่ท่านทำ เมื่อนำวิธีที่ใช้จากจิตใต้สำนึก จิตสำนึก และอภิจิตสำนึกมารวมกัน ความสำเร็จย่อมบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าท่านจะล้มเหลวสักกี่ครั้งก็ตามที ให้ลุกขึ้นทำอีกจนกว่าจะสำเร็จ